ในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเก้าอี้ตัวหนึ่งถูกจัดไว้มุมเดิมทุกวัน แต่ไม่เคยมีใครได้นั่ง ลูกค้าคนหนึ่งถามขึ้น ทำไมไม่เก็บเก้าอี้ตัวนี้ออกไปล่ะครับ เจ้าของร้านยิ้มบางๆ นั่นเป็นที่นั่งของพ่อผมครับ พ่อเสียแล้วเหรอ ยังครับ แต่พ่อไม่เคยมานั่งเลย เขาเล่าช้าๆ วันที่ผมเปิดร้าน พ่อบอกว่า ขายอาหารมันไม่มีอนาคต ผมเจ็บมากจนไม่กล้าชวนพ่อมาอีก แต่ผมก็ยังเก็บที่นั่งนี้ไว้ เผื่อวันหนึ่งพ่ออยากมาลองนั่งดู 10 ปีผ่านไป เก้าอี้ก็ยังว่างเหมือนเดิม จนวันหนึ่ง ชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามา ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม เจ้าของร้านกำลังจะปฏิเสธ ไม่ได้ครับ ที่นั่งนี้เป็นของ เขาหันกลับมาแล้วชะงัก ชายชราคนนั้น คือพ่อของเขา พ่อ เขาวิ่งเข้าไปกอด พ่อกอดตอบแน่น พ่อมาขอโทษนะลูก พ่อผิดที่ไม่เชื่อในฝันของลูก ร้านของลูกดังมาก พ่อภูมิใจเหลือเกิน น้ำตาไหลทั้งคู่ พ่อครับ ที่นั่งนี้รอพ่ออยู่ 10 ปีเลยนะ ตั้งแต่วันนั้นพ่อจะมานั่งทุกวัน แต่ไม่เคยกินฟรี ยืนยันจะจ่ายทุกครั้ง พ่ออยากเป็นลูกค้าที่ดีของโลก ไม่ใช่แค่พ่อที่มาขอโทษ บางครั้งที่นั่งว่างในใจเรา คือพื้นที่ของการให้อภัยที่เปิดไว้เสมอ